สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่าฮะ วันนี้มาอยู่ในเกมซ่อนแอบอีกแล้วนะครับผมหรือว่า gmod propHunt นะครับผมกับแป้ง zbing กับ Jubjang Channel กับโอปอโครี่และก็ตามไมค์การเดียนทีวีแล้วก็ Chamokung นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะฮะ ผมมีเกมที่มานำเสนอวันนี้นะครับผมนั่นก็คือเกม The Labyrinth of Ragnarok นั่นเองนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม The Labyrinth of Ragnarok นี่คือสุดยอดเกมระดับตำนานที่มาพร้อม dungeon เขาวงกตให้เราได้บุกตะลุย มาพร้อมกับการผจญภัยที่แสนตื่นเต้นและสนุกสนานท้าทาย เกมมาพร้อมทั้งการต่อสู้แบบ PVE และ PVP การต่อสู้แบบ PVE นั้นมีการสู้บอส MVP และการลุย dungeon การต่อสู้แบบ PVP ก็มีสนามต่อสู้ให้เราได้ท้าทายพบกับความคลาสสิกจาก Ragnarok ด้วยคลาสอาชีพที่คุ้นตา dungeon เขาวงกตให้เราผจญภัยได้ไม่รู้จบ
Gravity.
หลังจากที่เรานำเสนอเกมที่น่าเล่นแล้ว เราไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับ วันนี้เราจะซ่อนแอบกันสนุกสนานขนาดไหน มาติดตามชมกันได้เลยครับผม
<clears throat>
อะไรอะไร ผมหาได้เลยใช่ไหม
ถึงตาพวกเราหากันบ้าง ฉันบอกเลยว่า ฉันนี่รู้ทุกซอกทุกมุมของที่นี่ ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหน เราต้องดูสิ่งของที่กระจัดกระจายรอบๆ เพราะว่าพวกนี้แปลงร่างทีนี่ชอบทำของกระจัดกระจาย
เฮ้ยผมไม่ขนาด่นั้น
นี พวกนายอยู่ที่ไหนกันบอกมานะ เอ๊ะ มีกลิ่นไหมมีกลิ่น
ของพี่มีกลิ่น
เออ
อ๋อ พี่กิตมีกลิ่นกลิ่นคาวไหม
ก็อาจจะคาวนะ
อาจจะคาว
ขาวด้วยนะ
เอ๊ะของโอปอเป็นน้ำใสๆเหรอ
จะดึง
นี
ใช่พี่
่ มันต้องเป็นขวดน้ำแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยแถวนี้เหรอ ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดการเอง น้ำใสๆ น้ำใสๆ ดูแถวๆกระถางต้นไม้ด้วย
ส่วน
พวกนี้มันชอบซุกซ่อนเอ้ย
อุ้ย
โอ้โหระเบิดอะไรสนั่นเชียว
คุณต้องระเบิดอะไรขนาดนั้นนะครับผม
เฮ้ยใครใช้ระเบิดเลยเหรอ
เออผมสงสัยถังแก๊ส
นี่พวกนายคือแบบว่ากลัวหาไม่เจอขนาดนั้นเลยปะแถวแถวครัวก่อนนะ
ผม
อะไรอะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำจัดการมันไล่ต้อนมันไล่ต้อนมันฉันจะอยู่แถวนี้ ฉันจะอยู่แถวนี้ เฮ้ยมันลงไปชั้นใต้ดินเหรอฉันจะรอดัก
ของผมเปื่อยยุ่ยเปื่อยยุ่ย
ไปเอ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันเข้าไปในลิฟต์มันเข้าไปในลิฟต์เฮ้ยแล้วใครวางระเบิดน่ะ เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนออกมาออกมาอย่าใกล้ระเบิดมากพวกเราอาจจะกลายเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยหมักเฮ้ยเรารอดักตัวนี้ นั่นแหละไอ้สันไลอ่ะเอาไอ้สันไลออกมา
คุณอยู่ไหนกันอะ
เอาสันไลออกมา
อยู่ไหนกันวะ
จับตัวมันออกมา
โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยแฟ้มต่อไปได้
ถึงก็โยนระเบิดใส่อ่ะ
ไม่แฟ้มนี้หรือเปล่า
ผมอยาก
เฮ้ย
ไม่ใช่ใช่หนังสือ
เอ้า เฮ้ยคุณหลอกผม
อืม
เป็นหนังสือ
ผมบอกเลยว่า
ตอนนี้เหลือแค่พี่กิตคนเดียวเท่านั้น
ผมบอกเลยว่าคุณ
พี่กิต
จะบอกว่าผมยังไม่รู้เลยว่าแฟ้มอันไหน
ไม่มีวัน
อยู่ตรงไหนจ้าพี่กิตจ๋า
โอปอวิ่งก่อนละ
ผมเป็นกระดาษ
ผมบอกเลยว่าคุณไม่มีทางหาอีวาเจอ
กระดาษอีกแล้วของยอดฮิตอีกแล้วปะเนี่ย เรามองก่อนเอ้ยมีหนังสือพิมพ์แปลกๆอยู่ตรงนี้หนึ่งอันไม่ใช่ดูเป็นเศษกระดาษ
อ่ะ
<laughs> เศษกระดาษเปื่อยยุ่ย เฮ้ย
ผมรู้สึกสงสารคนหาผมใบ้เพิ่มว่าเป็นก้อน
โอ้โหนี่ไงหนูเจอแล้วเป็นก้อนทุกคนมันเป็นเศษกระดาษเปื่อยยุ่ย
โอ้ย
เฮ้ยโห เอาแล้วเอาแล้วพี่กิตแปลงร่างเป็นของแบบเศษขยะ
เอ้ย
<laughs> แล้วแต่ละถังขยะคือมันจะมีอยู่3ก้อนต้องเสียเลือดถึง15อันถึงจะเจอพี่กิต
หายากบอกเลย
โอ้
ไหนวะ
ย เฮ้ยหาใต้โต๊ะด้วยทุกคนหาใต้โต๊ะ
ผมเป็นก้อน
เออ
เป็นเปื่อยยุ่ยแหละฉันบอกเลย
ผม โอ้โห
เปื่อยยุ่ยเฮ้ยนี่หรือเปล่า
วูด วูดดี้คุณเดินผ่านไปไหนอะเข้าห้องไปไหน
อุ๊ยใกล้ใกล้มาก
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
แสดงว่าพี่กิตอยู่แถวนี้สินะ มองหาแป๊บ
ไหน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 
เฮ้ยพี่กิตบอกพี่ไม้บอกว่าพี่กิตอยู่แถวนี้เป็นแบบเปื่อยยุ่ย
เออเปิดยุ่ย
นี่ไงเจอแล้วเปื่อยยุ่ย
เปิดยุ่ย
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วมันเข้าไปในห้องน้ำมันออกมาข้างนอกมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
อยู่ไหน
ไม่รู้มันจิ๋วแต่แจ๋วมากมันเร็วมาก
หายากหายาก
โอ้ยขยะไอ้ขยะสังคม
อุ้ย
ไอ้ขยะสังคม
ล้มเลย
เราจะฆ่าไม่ได้ยังไงไอ้ว่ามันไวขนาดนั้น
โอ้แล้วแบบ
ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจจริงๆ
มันเล็กมากมันเล็กมาก
ประเด็นคือพื้นก็ขาว
แล้วเมื่อกี้พี่ชาโมคือสะดุดยอดหญ้าตายอ่ะแหละ
เออ
อยู่ๆก็ตาย
มองอย่างยากเลย
เฮ้ยจะหาไม่เจอแล้วจุ๊บแจงเป็นไงบ้าง
ไป มันไม่ได้จริงมันเล็กเกินไป
เฮ้ยมันยากมากอ่ะคือพี่กิตเฮ้ยจุ๊บแจงอย่าเอาเศษกระดาษมาเพิ่มเดี๋ยวมันแปลงร่างเนียน หาใต้โต๊ะก่อน ยังไง
คุณยิงตกกระเด็น
เฮ้ยฆ่ามันฉันไปดักอีกทางนึงฉันไปดักเอาโอ้โห
ไหนวะไหนวะไหนวะพี่
และแล้วพรอปก็เป็นฝ่ายชนะ
โอ้
โอ้ยเวลาหมดพอดีอ่
ใช
ขี้โกง่เอาบอกเลย
ะ เอาล่ะนี่คือจุดที่แบบว่า
อุ้ย
เขาเรียกว่า อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนจะทำให้เราเนี่ยไม่ถูกจับตามองได้ง่ายครับผม
มาแล้วนะมาแล้วเออ
เอาเลยเอาเลยแน่จริงก็หาให้เจ
อืม
เลย
อ
ออกล่า
อืม
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าทีมค้นหาจะเข้ามาในห้องนี้หรือเปล่านะคะ
อยู่ไหนกันนะ อ๋อเป็นห้องด้วย
โอ้ยอยู่เป็นห้องอ่ะ
เฮ้ย พี่หนูอยู่กลางแจ้งหนูตากแดดอยู่
เฮ้ยเหมือนผมเลยผมก็ตากแดดอยู่
ตากแดดอีกแล้วเหรอพี่โมพี่โมทำผิดกติกาหลายรอบแล้วนะ
คุณตากแดดบ่อย
ไม่ผิด
ตากแดดเหรอ
ผมไม่ผิดรอบนี้ผมไม่ผิด
เอาเป็นว่า ฉันมีคำใบ้อย่างหนึ่งคือเครอะเครอะนิดนึง
เคลอะนิดนึง
เคลอะเคลอะ
เปิดด้วยน
ด้วย
เหรอ
ะ
เคลอะเคลอะคลังคลังกังกั่งหรือเปล่า
ใช
ของแจงอ่ะบอกว่าไม่ใช่เลือดหนึ่ง โหใครเขาเปิดเพลงวะโคตรดังเลย
เออ
จุ๊บแจงบอกเขาขนาดเนี้ยไม่ต้องบอกก็ได้มั้งไม่มีประโยชน์เลยไม่ใช่เรื่องหนึ่ง
อืม
เคลอะเคลอะ
เครอะเครอะและเกรอะกรัง เฮ้
กล่องเหรอพี่
อืม
ใครเขาอยู่แถวแจงวะ
ก็น่าจะใช่นะเอ้ยมีคนสะดุด
เปิดเพลงดังมากอะใครอะ
มีคนสะดุด <laughs> เมื่อกี้ฉันเห็นนะวูดดี้นายสะดุดเหมือนน่าจะเป็นกระป๋องนะ
เอ้ย
<chuckles>
ผมนอนตากแดดอยู่จริงๆผมนอนคว่ำด้วย
ฉันเป็นตัวที่นอนตากแดดแต่ไม่ใช่แดดธรรมชาตินะเป็นแดดไฟนีออน
แดดไฟนีออนด้วยนะ
ใช่เอาแล้วดูเหมือนว่าเขาจะไม่สงสัยนะครับผมคิดว่าผมจะลองเปลี่ยนตัวดูเล็กน้อยให้แบบไม่เป็นที่ต้องสงสัยกับคนอื่น
เอ
เฮ้ย ดีนะเนี่ยยังไม่เปลี่ยน
เดี๋ยว คุณเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยเหมือนเราเห็นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยชาโม่มึงยืนอาบแดดมึงแปลงร่างด้วย
เฮ้ยเห็นอะไรอ่ะ
ไอ้ชั่วกูนึกว่า NPC
อีกแล้วเหรอ
ผมก็นึกว่า NPC มายืน
พี่โมกินอีกแล้วเหรอ
พี่โม่เหรอ
พี่โมเป็นลุงข้างบ้านอาบแดดอีก
ทำคอนเทนต์
ดูดิ ดูดิ ผมก็นึกว่า NPC ที่ไหนมายืน
โอ้โห
เออ
พี่ชาโมคุณเล่นมุกนี้อีกแล้วอะ
ผมก็นึกว่า NPC อะไรมายืนตรงนี้วะอ๋อไม่ใช่ยืนกลาง
แม่ติด
อะไรวะอุตส่าห์รอดได้ตั้งนาน
ก็ผมหันไม่เจอเอ้าลุงที่ไหนมายืน
พี่โมเล่นมุกเดิมอ่ะ
แป้งไม่เนียนอ่ะ
ก็เนียนอยู่
คุณโดนแน่เลย
เนี่ยเขายังหาผมไม่เจอเลยเนี่ย
ไหนวะ
ไม่หาไม่เจอจริง ไหนวะ
ทำลายข้าวของตลอดเลยนี่ถ้าเป็นเจ้าของบ้านนี่เรียกตำรวจจับแล้วนะวูดดี้
วูดดี้คุณดูดีๆมันไม่เหมือนเพื่อนเลย
เหอะเหรอ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
น่า
เฮ้ย
อย่านะวูดดี้อย่านะอย่านะอะไรที่มันไม่หน่อย
อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนวะ
โอ้หายไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
พี่แป้ง
ว่าไง
แป้งแป้งแน่จริงอย่าเปลี่ยนเด็ก
ว่าไงจุ๊บแจง
หายไปแล้ว
พี่แม่งทำแจงโคตรเสี่ยงอะโคตรเสี่ยงอะ
เอาจุ๊บแจงอยู่ห้องนี้เหรอ
เฮ้ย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 
อ๋ออยู่ละแวกเดียวกันสินะ
อื
แจงก็ว่าอยู่ว่าใครเขาเปิดเพลงอะไรดังลั่นเลยวะ
ม
ผมบอกว่ารอบเนี้ยแป้งเนียนมาก
เฮ้ย
จริงเหรอพี่
เฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดา
อื
พี่โม่แจงถามมาแจงเนียนป่ะพี่โม่
ม
ไม่เนียนเท่าแป้งหรอก
เฮ้ยอยากเห็นเลยอ่ะ
งั้นเลยเหรอวะ
คุณไปดูในห้องน้ำเดี๋ยวคุณเจอแป้งโคตรเนียน
เฮ้ยคุณพูดทำไม
อ้าวเหรอ
พี่โมจะพูดทำไม พี่โมจะพูดทำไม
เอา ห้องน้ำไหนเนี่ย
ห้องน้ำชั้นล่างพี่
ถามโอปอเดี๋ยวเนียนป่ะ
โอ้โห นิสัยไม่ดีอ่ะ
ไม่เนียนเลยอ่ะไปคีย์บอร์ดในห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ย แต่มันมีเพื่อนเราคนหนึ่งเนียนโคตรโคตร
เออ
จริงเหรอในห้องน้ำใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้โห
พี่
จุ๊บแจง จุ๊บแจงคือมาเป็นคอลเลกชันน่ะ
งั้นเลยเหรอ
คือถ้ามีสิ่งนี้จะไม่มีอีกสิ่งหนึ่งไม่ได้เลยนะครับผม
คอลเลคชันเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ยคุณ
ไม่
อะไรวะ
เปิดเผยตัวเถอะหมดเวลาแล้ว
ครับ
โอ้โหแล้วคือตรงนี้
ผมเป็นตัวนี้
อ้าว
ตัวไหนวะ
จุ๊บแจงไม่ใช่คีย์บอร์ดเหรอ <laughs> นี่ก็นึกว่าจุ๊บแจงเป็นคีย์บอร์ดอ๋อคุณเป็นคอมพิวเตอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหอย่างใหญ่
โดดลงน้ำไปจุ๊บแจงโดดลงน้ำไป
โอ้โหเอา
อุ้ย
อุ้ย
มาเลยดีกว่า ไหนดูดิว่าคุณจะเป็นอะไรครั้งนี้ผมบอกเลยนะว่าพวกคุณห้ามไปหนังสือพิมพ์อีกเด็ดขาด
เฮ้ยผมไม่เป็นหนังสือพิมพ์หรอก
เฮ้ยหรือว่าคุณจะเป็น gaming gear หรือเหมือนจุ๊บแจงหรือเปล่าเนียน
ไม่เอา
นั่นน่ะสิ
ๆเราลองไปดูนะครับว่ามีใครเป็นแบบของที่
คุณอย่ามาเนียน
stick together อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มก้อนหรือไม่ ห้องนี้ดูน่าจะไม่มีคนมานะของทุกอย่างเหมือนเดิมเลยอะ
ผมเป็นฟูชิกิดาเนะครับผม
ไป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  เฮ้ย นายคือเต่าเหรอ
ไม่ใช่
นายคือเต่าอยู่ที่ไหน
นั่นมันเซนิกามิ
ว่า เต่ามันเซนิกาเมะเออ
อ๋อ ฟูจิกิดาเนะ
มันเป็นกบ
หนูเป็นของแข็ง
กบ คุณเป็นกบอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมหาก่อนมันมีตุ๊กตากบด้วยเหรอบนโลกใบนี้
เฮ้ย
มีดิ
โอปอเป็นของแข็ง กบพี่กีเป็นกบเหล่าดินสอปะเนี่ย
ผมเจอเต่า
เฮ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไหน นี่ต่ออยู่นี่ต่ออยู่นี่
เดี๋ยวผมช่วย
เข้ามา
อยู่ข้างล่างเหรออยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่มันอยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
เฮ้ย เฮ้ยพวกเขาอยู่ข้างบนเฮ้ยยิงระเบิดเลยยิงระเบิดเลย ยิงระเบิดเลยอย่าปล่อยให้ลอยนวล
อ่างน้ำ
ทำไมมันไม่ตายวะ
ไปไหนแล้ว
มันไปอยู่ตรงข้างนอกบ้านอยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้าน
เฮ้ยคุณเป็นแฟนคุณเป็นแฟน ฆ่ามันอย่าปิดประตูฆ่ามัน
โอ้โห โอ้โหแล้วอย่างใหญ่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยแฟมแฟมแฟมโอปอแฟมโอปอ เฮ้ยมันไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว
หายไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้ว
มันบั๊ก
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกระโดดด้วยแฟมกระโดดด้วย อ้า อ้ายิงตัวจะหมดตัวแล้ว
<laughs>
เยี่ยมโอ้โห
<laughs>
โอ้โห
อับคนนี้นี่นานึกว่าโอปอแล้วโอปออยู่ไหนอะ
โหเลือด
ไม่รู้
โอปอติดบั๊ก
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อ้าว
เอ้า
ไอ้ทุกคนหาของที่ติดบั๊ก
ถัดไป
ฉันเชื่อว่ามันต้องไม่เนียนแน่นอนชัวร์
หาย
ไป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 
หายังไงอะ
โอปอขยับขยับขยับไปเรื่อยเดี๋ยวก็หาย
เออเดี๋ยวมันหายเองเดี๋ยวมันหลุดเอง
เฮ้ ย
พี่เพราะหนูว่า
ของที่ติดบั๊กนะครับต้องเป็นของที่ใหญ่ๆอย่างเช่นพวกกล่องหรือว่า
หนูเนียนอยู่
ชั้นวางของเป็นต้นเพื่อนๆอย่าปล่อยให้โอปอลอยนวลเด็ดขาด
โอปอ โอปอโอปออยู่ใกล้เต่าครับ
สรุปโอปอไปทิชชู่
โอปอ
โอปออยู่ใกล้เต่า
ใช่ อยู่ใกล้เต่าจริงไง
เต่าใครเต่าพี่ชาโม่หรือเปล่า
เนี่ยเต่าจริงโอปอเห็นไหมโอปอเห็นเต่าอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนวะพี่
เต่าหน้าเต่าหน้าเห็นไหมเห็น
โอปออยู่ใกล้เต่า
เออเต่าอ่ะ
เต่าอ่ะ
เฮ้ยเต่ามันมีอยู่มันอยู่ข้างนอกนะคุณทำผิดกติกาอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
มีเต่าจริง
มีเต่าเหรอ
เต่าแต่อยู่ในบ้านไง
ทุกคนตามหาเต่าพิกัดที่พี่กิตบอกเราคือมีเต่า
ไหนวะเต่า
นี่ฉันว่ามันน่าจะอยู่แถวแถว เต่าเหรอแป๊บนึงนะ
มีเต่าจริง
เออ
เต่าไหนฟรัก
คุณไม่เห็นเต่าอ่ะ
มองไม่เห็นเต่าเลยอ่ะตอนนี้ฉันเห็นอย่างเดียวคือจักรแล้ตัวเอง
เต่า เต่าห้องไหนห้องไหนห้องไหนบอกเลยป่ะห้องไหน
อ่ะ
เฮ้ย
ห้องชั้นสองห้องสองมีเต่าด้วย
หนูอยู่ชั้นสองเอาแค่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนลุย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 ไปห้องชั้นสองห้องชั้นสองมันมีเต่า
มีเต่าด้วยเหรอ พอดงเต่าเหรอ
น่าจะเป็นห้องทำงานแน่นอนหรือไม่ก็ห้องนอนเด็ก
มันมีคนขำมาเมื่อกี้
เฮ้ย เดี๋ยวนะใช้ไปดูก่อน
เขาหลอกเราอ่ะ
มันต้องมี ห้องนอนเด็กทุกคน เฮ้ย แกเป็นเต่าจริงไหมเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นเต่าแต่เขาอยู่ใกล้เต่า
อยู่ใกล้เต่าอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่เปิดเพลงด้วยเขาแอบมิดเลย
ใกล้เต่า
พี่เจนจะตายแล้วอ่ะ
โอปออย่าขำ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาแอบเงียบเลย
เฮ้ยพวกเราต้องมีสติต้องเป็นฝั่งนู้นแน่นอนเลย jubjang ฝั่งนี้ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง
เออ
มาตามฉันมาตามฉันมา
วูดดี้มันก็เดินผ่านผมไปตั้งหลายสิบรอบบ้าบอ
ฉันรู้แล้ว ว่าเต่าเนี่ยมันเป็นยังไง
พี่เจนจะตายแล้วนะ
เป็นยังไงพี่
มันต้องเป็นเต่าที่แบบว่า ซุกซ่อนอยู่ในถังขยะแน่นอนเดี๋ยวนะทุกคนดูกรอบรูปด้วยมีกรอบรูปรูปเต่าหรือเปล่า
เอ้ย
เอ้า
อ้าว
ไปเจอตรงไหนเนี่ย
โอ้โหมันเป็นตู้อยู่ในห้อง
อยู่
เดี๋ยวนี่เรา
พี่
เออ
นี่เห
เดินผ่านหนูไปอ่ะ
ลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึงมัน
เฮ้ยทุกคน
ไม่ทันแล้วมันเงียบเลย
เราเหลือแค่ 10 วิพี่ไม้อยู่ที่ไหน
ออกไป
เนียนอ่ะ
ออกมาเลย
พี่ไม้
ผม
เป็นเหมือน
คุณแม่ง
ทำไมเหมือนโอปอทำไมเหมือน
โคตร
เพลงมันก็ไม่เปิดเลย
โอปออะ
เฮ้ยไม่รู้แล้วเอาห้องนี้แล้วกันฉันจะปาระเบิดใส่แก
ขี้กาก
โอ้โหมาเปิดอะไรตอนหมดเวลา
เอานี่ไป
<laughs> เฮ้ยสวัสดี
โอ้ พี่ไม้แกมันขี้โกง